สวัสดีครับวันนี้ก็ที่ร้านก็มีอีกหนึ่งงานนะครับ นี่ก็ รถเป็นเวฟร้อยสิบไอ ปีสองพันสิบแปดนะครับเนี่ยเขาพี่เขาเอามา ทำเครื่องนะรถมีอาการ กินกินน้ำมันเครื่องนะ นะแกะลูกออกมาก็ มันมันไหม้แบบนี้นะครับกินน้ำมันเครื่อง ทีนี้เนี่ยก็ ถ้าเราซ่อมกินน้ำมันเครื่องอย่างเดียว รถไม่มีกำลังก็เดี๋ยว ลูกสูบมันก็จะ พังไวนะ อันนี้ผมก็เลยแนะนำให้พี่เขานะเปลี่ยนชุด ชุดข้างด้วยเช็คชุดข้างด้วยว่าถ้าชุดข้างมันมีกำลังดีไหมนะถ้ามัน ขับไม่ดีกำลังไม่ค่อยดีอ่ะเราก็เปลี่ยน ชุดคลัตช์ใหม่เลยนะอันนี้ผมก็ ลองขับแล้วเลยบอกพี่เขาตามนี้นะ ว่ารถไม่ค่อยมีกำลังนะ ก็บอกว่าต้องเปลี่ยนชุดคลัตช์ นะชุด เจ ดี คลัตช์แล้วก็ ไอ้ ก้อนคลัตช์ นะแล้วก็เม็ด ลูกยางสามสามเม็ดเนี่ยเนี่ยนะเห็นไหม มันจะเป็นเหลี่ยมแล้วมันก็แข็ง แข็งหมดแล้วนะเนี่ยไม่มีความยืดหยุ่นเลยนะ นี่นะ แล้วก็แผ่นคลัตช์นะ แผ่นคลัตช์แล้วก็ลังคลัตช์ลังแผ่นคลัตช์นะครับนี่นะ ก็เปลี่ยนให้เพราะมันคอนแล้วนะ แล้วก็มัน มันราคาไม่แพงนะ มันราคาไม่แพงด้วยแล้วก็เราก็เลยซื้อใหม่เลยไม่ต้องไปย้ำนะ เนี่ยเขามีขาย ขายไม่แพงด้วยอยู่ประมาณหลักร้อยเองนะครับหลักร้อยนะซื้อได้เลยไม่ต้องไปย้ำนะครับไม่ต้องไปย้ำ เนี่ยแล้วก็ใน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 รังของมันเนี่ยมันมีรอยสึกอยู่ อาอาจจะมองไม่เห็นหรอกนะในร่องนี้นะในร่องนี้อาจจะมีอันสึกอยู่นะอันนี้เราทำให้ลูกค้าลูกค้าบอกอยากได้ อยากได้แบบเนียบเนียบ เนียบเนียบนะแล้วก็ทำให้ดีที่สุดนะแล้วก็เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ให้ตัวนี้เวฟร้อยสิบไอมีอยู่สามแผ่นนะ มีอยู่สามแผ่น แล้วก็เนี่ย แล้วก็ตรงเนี้ยมันสึกเนี่ยเป็นร่องหมดเลย นะ เนี่ยมันจะเป็นร่อง นะจริงๆเราเอาซื้อ ซื้อตัวชามไปอัดใหม่ก็ได้นะ แต่ว่า เราต้องการความรวดเร็วความรวดเร็วแล้วก็ความเที่ยงตรงสูงนะความเที่ยงตรงสูงหมายความว่าไงคือเวลา อัดมาจากสูตรเนี่ยอัดมาจากเป็นของงาน standard มันค่อนข้างกลมนะ การหมุนของมันเนี่ยค่อนข้างกลมแต่ว่าถ้าสมมติว่าเรา เอาชามไปอัดเนี่ยบางทีทางร้านที่เขาอัดให้เรานะบางทีมันก็ไม่ค่อยกลมมันจะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงมันก็จะไปกิน ผ้าคลัตช์ พวกนี้นะ ผ้าคลัตช์เนี่ยนะ แล้วก็บางทีมันหมุนไม่ค่อยกลมนะผมก็เลย ยกเปลี่ยนเลยนะมันไม่แพงนะเนี่ย เวฟร้อยสิบไอไม่แพงนะมันจะถูกกว่าของเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับนี่ นี่ผมลองเดินเบาอยู่นี่ตั้งวาล์ว ตั้งวาล์วเดี๋ยวผมบอกตั้งวาล์วเท่าไหร่นะ เดี๋ยวให้เดินเบาไว้ก่อนสตาร์ททิ้งไว้แล้ว นะ นี่ก็เปลี่ยนประมาณนี้นะครับ เพราะว่าพี่เขาพี่เขาบอกว่าไอตัวชุดโซ่ราวลิ้นเนี่ยเขาเพิ่งทำมานะ ก็เลยไม่ได้ยุ่งกับเขานะ โอเคเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่ ประเก็น แล้วก็ไอเนี่ย ยางฝาครอบวาล์วนะ ประมาณนี้นะครับ นี่นะเวฟร้อยสิบไอนิ่มๆ นี่เลย นิ่มๆนิ่มๆนะครับ ส่วนใหญ่ถอดออกมาตัวนี้ชอบขาดนะฝั่งโน้น ทั้งสองฝั่งนะไม่ไม่ ไม่ไม่ฝั่งนี้ก็ฝั่งโน้นน็อตน็อตไอตัวเนี้ย นะ มันร้อนจัด นี่ก็ซ่อมไปแล้วล่ะฝั่งนู้นมีรูขาดรูหนึ่งรูนี้ไม่ไม่ได้ขาด อันเนี้ยผมตั้งวาล์ว ของเวฟร้อยสิบไอเนี่ยตัวบนนะ วาล์วไอดีอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลนะแล้วก็ วาล์วไอเสียนี่ผมตั้งอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หก มิลนะก็จะประมาณนี้ ถ้าตั้งชิดไปมันจะสตาร์ทไม่ได้นะมันจะเดินเบาไม่ได้นะครับ นี่ผมก็ตั้งอยู่ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยไม่ดังนะ ให้รอบเครื่องหมุนได้ นะใคร จะมาซ่อม เวฟร้อยสิบเวฟร้อยยี่สิบห้าก็มาจอดสักสองวันนะเพราะว่า มันค่อนข้างใช้เวลานะมันไม่มีเสื้อสับด้วยนะไม่มีเสื้อสับ ถ้าซื้อเสื้อมาใส่ใหม่เลยก็น่าจะเสร็จภายในวันเดียวแหละแต่ว่าเนี่ย เราเอาไปที่ร้าน อ่าควานเสื้อทีเนี้ยพี่พงเขาไม่ค่อยว่างด้วยไงนะครับพี่พงเขางานเยอะนะครับผม พี่พงที่ทำ ควานเสื้ออยู่หมู่บ้านดีเคงานพี่เขาเยอะ ก็รอประมาณ นั่นแหละประมาณครึ่งวันอ่าไม่ทันอยู่ดีนะครับผม ยังไงก็ถ้าใครจะมาซ่อมเวฟร้อยสิบไอแบบเนี้ยก็นำมาฝากจอดไว้ได้นะครับผมทำให้ได้หมดนะ คือถ้าทำรถกินน้ำมันเครื่องเนี่ย ก็ต้องทำชุดคลัตช์ด้วยนะทำชุดคลัตช์ชุดข้างด้วยนะ เพื่อความสมบูรณ์และความสมดุลรถจะได้มีกำลังนะครับรถจะได้มีกำลังแล้วก็ลูกสูบจะได้อยู่ได้นานๆทนๆนะครับผม นี่นะ นิ่มๆแน่นอน ชุดคลัตช์ก็เงียบนะใส่ไม้หมดเลยนะ เงียบๆนิ่มๆอันนี้กำลังไหม้ควันอยู่อันนี้ รอยซ่อม ซ่อมเป็นหนอนทองเหลือง นะ นี่ไหม้คราบน้ำมันนะกำลังเดินเบาอยู่ แล้วก็เปลี่ยนไส้กรองอากาศพี่ก็ด้วย นี่นะประมาณนี้นะครับผม นะสำหรับเว็บเราก็ทำนะครับผมไม่ใช่ว่าทำแต่ รถออโต้นะครับตัวมีเกียร์เราก็ทำนะทำหมดแหละนะมีงานมาให้ทำผมก็รับไว้นะครับ เห็นนะ นิ่มๆนะนิ่มๆเลย เดี๋ยวเราสตาร์ทใหม่ นี่นะครับผม นิ่มๆนิ่มๆรถห้าหมื่น ห้าหมื่นหกพันสอง ร้อยสี่สิบแปดกิโลนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ถ้าหากใครสนใจที่จะนำรถมาให้ผมซ่อมก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า สาม เก้า หก สาม สาม นะครับ